จ้าอีสวัสดีครับ มี คนอยากกลับบ้านแล้ว มีขี้ดื้ออยากกลับบ้านแล้วครับ อันนี้ผมมาปล่อยขี้ดื้อรอแล้ว เดี๋ยวรอพี่มิ้น มามาช่วย ช่วยแกะกลับบ้านครับช่วยแกะออกจากหลัก มันขี้ดื้ออยากกลับบ้านแล้วเล่นแล้ว มันถึงเวลาที่แก้วกลับบ้านแล้วนะครับ เราวิ่งไปวิ่งมา ระหว่างรอพี่มิ้น พี่มิ้นเอาหญ้าใส่หลักไว้อยู่ครับ พี่นพก็ยังไม่ได้แกะ แกะแต่น้องแก้ว ถ้าแกะพี่นพแล้วพี่นพพาน้องแก้ววิ่งไป ไกลครับ เราไปหาพี่ช้างตัวอื่น พี่นพเนี่ยเขาเป็น เด็กโตแล้วเขาก็ไม่กลัวครับแต่แก้ว ยังเป็นห่วงน้องแก้วครับเพราะน้องแก้วยังเด็กน้อย อยากไปเล่นอย่างเดียวเลยครับ กล้าซะเหลือเกิน กล้ามากครับ เฮ้ยกล้าออกไปเพียป่านอก พี่ชายนี่ไม่รู้เป็นไรพี่ชาย ชอบนอนให้น้องมาหยอกครับ เราไปอยู่ฝั่งนู้นดีกว่าครับ เราจะได้ ได้ไอ้ กัน น้องแก้วเวลาออกไปไกลครับเราจะได้ ไปกันได้เร็วครับ น้องมันเป็นล่อ ลูกล่อ ลูกล่อของพี่นพครับล่อแก้วตามาขี่หลังพี่นพก็จะเก่ง แก้ว ไปไหนพี่แม็กไม่มีอะไรกินนะวันนี้ น่า เฮ้ยออกไกลซะด้วยไม่กลัวซะด้วย มามาไกลแม่ด้วยนะครับ สองพี่น้อง <laughs> น่ะ พี่นพดึงหางน้อง ออกมาไกลซะด้วยครับดู ถ้าถ้าแบบว่าถึงเวลาของเขาครับ ถึงเวลากลับบ้านเขาก็จะอยากกลับบ้านอย่างเดียวนะครับ ช้างก็จะจำดีมากเลยครับสี่โมงตรงเป๊ะ ถึงเวลากลับบ้านนี่รู้เลยครับร้องหาแล้ว เริ่ม งองแงแล้วเนี่ยครับอยากกลับบ้าน <laughs> ดูก่อน ขี่หลังพี่ขี่หลังพี่ เอาขี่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 หลังขี่หลัง พี่มิ้นไม่มาสักทีเลยครับพี่มิ้น นั่นขี่หลัง เวลาปล่อยพี่เขามาเอ้ยปล่อยพูดผิดครับปล่อยน้องเขามาพี่เขาก็เล่นดีนะครับ เล่นกับน้อง ก่อนหน้านี้เขาก็ยืนสงบนิ่ง ตามภาษา พอปล่อยน้องมาก็เล่นกับน้องดีครับ อ่าเบียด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 แก้วตา โน่วิ่งหนีแล้ว อืม <laughs> อืมอืม วิ่งไปนู้น วิ่งไปนู้นไปหาแม่ฝั่งนู้น มานี่ ตามพี่มิ้นหนุ่มพี่มิ้นหนุ่ม อืมไปหาพี่มิ้นละ พี่แกะแม่เพชรแล้ว แกะแม่เพชรเลย กลับบ้านดีกว่า นี่หญ้าที่แก้วตาไปเอามานี่เขาก็กินนะครับ เป็นใบไม้ครับเป็นเครือ ช้างกินดีเหมือนกันนะพี่นพจะไปแย่งแล้ว พี่นพยังไม่ได้ปล่อยครับ ถ้าปล่อยพี่นพแก้วตาก่อนโอ้แก้วตาพาพี่วิ่งเล่นครับจับไม่ทันเดี๋ยวเอาง่ายๆก็เราปล่อยแม่เพชรก่อนแล้วก็ ค่อย จับแม่ฉายพี่มิ้นปล่อยแม่ฉายแล้วก็มาพี่นพ หรือไม่ก็ปล่อยพี่นพแล้วก็ จับแม่ฉาย พี่นพกับแม่ฉายนี่เป็นตัวสำคัญเลยครับ น้องแก้วเนี่ยเขาจะ ติด พี่นพ เขาจะติดพี่นพ พอๆกับแม่ครับ ครับพี่นพไปไหนน้องแก้วก็ไปนะครับ เอาพี่ปล่อยพี่นพเลยก็ได้ ปล่อยพี่นพแล้วพี่ก็จับพี่นพ เดี๋ยวเขาจับเราก็ได้ ทีนี้ถ่ายคลิปด้วยแกะด้วย เออแม่ฉายเดี๋ยวปล่อยหลัง ถ้าว่าพี่นกกับแม่ฉายอ่ะแม่ฉายเขา น้องแก้วก็ต้องติดแม่อยู่แล้วครับ ติดแม่เป็นหลักต้องตามแม่เป็นหลักแต่ แต่ว่าเขาก็ติดพี่เหมือนกันนะครับแบบพี่ไปไหนเขาไปด้วย เราก็เลยต้อง เน้นคุมพี่กับ คุมพี่กับแม่ฉายไปก่อน โอ้ถอยถอยถอย พี่จับเด้อจับดีๆนะเดี๋ยวไป ดูแก้วเดี๋ยวแก้วพาแม่น้ำเพชรวิ่งเล่นครับ ไปหาแม่หน่อยไปดื้อ แม่เพชรกินหญ้าครับสวยหญ้าสวยครับ หญ้าเนี่ยหมุนมาบอก ช่วยคุมก่อน มินแกะได้ยัง อ้าวพี่น้องมามานี่มานี่จับพี่น้องอ่ะ อ้าว จับจับจับมาเลย โอ้ขี้ดื้อ ไปจับยังไงได้ ไปไปนู่นไปนู่นแล้วแก้ว พี่แกะแม่ฉายเลย <laughs> แก้ววิ่งตุลุตุลุนู่นนะครับ นู่น ตัวปวน แกะไม่ฉายเลยพี่ แม่เพชร แกะ ไม่ฉายปุ๊บเรากลับบ้านเลยครับ แล้วพี่ มันก็จะวุ่นวายหน่อยนะครับ แก้วอยากไปแล้วแก้วอยากไปแล้ว เอาพี่มาจับพี่โน้ มานี่แล้วมามาใช้มา ไปแล้ว กองทัพแก้วตา หลักๆก็จูงแค่ลูกๆครับแม่เขาจะตามลูกลูกอยู่แล้ว โอ้ ขี้ดื้อ มาแล้วมานี่เร็ว ไปบ้านไปบ้าน ไปบ้าน ไปบ้านแล้วไปบ้าน บ้านโอ้ยไปบ้านแม่ ไป แน่ เอ๊ะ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 ไปไปไป ไป ไปเร็ว
ไป
ถึงบ้านแล้ว ถึงก็ดื้อตลอดแหละครับแบบนี้ ครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบไปก่อนนะครับ ไปต่อกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม